อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดี นะครับผม DAYPRESSO นักผลิตเครื่องชงกาแฟสดนะครับ มาดูไอเดียนี้กันนะครับไอเดีย bucket นี่แหละครับไอเดียที่ ขายดีที่สุดแล้วก็แน่นอนว่าเป็นที่รู้จักกันแล้ว เป็นที่รู้จักกันถึงขนาดว่า ลอกเลียนแบบทำลอกเลียนแบบไปขายกันแล้วนะครับนี่ไอเดียผมคนแรกของโลกนะครับที่ผลิตออกมานะครับ ตอนนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ใส่ด้ามใส่เกียร์แรงดันแล้วก็มีอีกระบบหนึ่งก็ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือระบบ ปั๊มลมนะครับอัดลมเข้าไปนะฮะ เอาละตอนนี้มารีวิวปกติก็รีวิวไอเดีย ต้มต้มแบบปกติ ประจำอยู่แล้วเป็นประจำเป็นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับนี่มารีวิวแบบ ปั๊มลมให้ดูกันบ้างนะครับ ทุกไอเดียนะครับขอย้ำว่าทุกไอเดีย ในแต่ละไอเดีย อยู่ที่เบอร์บดเลยนะครับเบอร์บดเบอร์ไหนที่เหมาะสมกับมันนั่นแหละครับ ต้องหาให้ได้หาให้เจอนะครับแล้วคือแล้วก็จะสนุกกับมันแล้วก็จะได้เห็น เอสเปรสโซ่ Perfect Shot จาก Moka Pot Modify ดี ไอ วาย หรือ ประดิษฐ์ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ น้ำร้อนนะครับตอนนี้ต้มน้ำร้อนอยู่ใช้น้ำร้อนนะครับตอนนี้ต้องใช้น้ำร้อนแล้ว เดี๋ยว ค่อยไปหานะครับหัวมันแต่หากนับว่าเป็นผมใช้หัวแบบสวมเร็วนะครับนี่เป็นสแตนเลสนะครับซึ่งเป็นเกรด สามศูนย์สี่เลยนะครับไม่เป็นสนิมนะฮะ มาดูนะครับ ตัวนี้เราจะไม่ต้อง warm แล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้มอีกทีหนึ่งนะครับขออภัยขออภัยเดี๋ยวผิด trick นิดหนึ่งหมายความว่า <laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่นะดูใหม่ดูใหม่ เดี๋ยวดูใหม่ เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าเดี๋ยว อ่าอ่านี่ ให้ดูใหม่ ก็คือมาเริ่มจากการที่ว่าเราต้องเตรียม กาแฟให้เรียบร้อยก่อนใน bucket นะครับอ่าใส่กาแฟให้เรียบร้อยใน bucket ก่อนนะครับ นี่คือที่ trick ต่อไปนี้ก็คือเป็นการแนะนำนะครับส่วนตัวแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครจะเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้นะแต่ผมจะแนะนำเริ่มแบบแนะนำก่อนว่าให้ใส่กาแฟใน bucket ก่อนเลยนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าทำไม ทำไมนะครับเพราะนี่คือวิธีการต้มนะครับ ขออภัยนี่คือการปั๊มนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าอยู่ผมวางกล้องไกลนะครับ ปึ๊บอ่าแล้วก็ แล้วนะครับ ทีนี้ใส่ปกติครับตอนนี้ไม่มีอะไร ปึ๊บเข้าไป แล้วก็หงายขึ้นมาใส่ คืออ่าโอเคแล้วก็ใส่ซีลยางให้เรียบร้อย นะ คือที่จะบอกว่า เตรียมในส่วนของกาแฟให้เรียบร้อยพร้อมที่จะสวมทันทีในเมื่อกาแฟเราต้มกาแฟเรียบร้อยแล้วตัวนี้เราเสร็จแล้วออกไปนะครับ ทีนี้มาต้มกาแฟกัน ต้มน้ำก่อนก็ไปต้มน้ำปุ๊บนะฮะ เราต้มน้ำร้อน ใช้แบบสวมเร็วนะครับผมใช้แบบสวมเร็ว หัวสวมเร็ว ถ้าใครใช้รุ่นนี้มันจะดับนะถ้ามันจะดับอัตโนมัติถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้งานนะครับเราต้องใช้เข็มเกลี่ย นี่ขึ้นมา โอเค ทีนี้ มาใส่น้ำนะครับ น้ำมันร้อนเดือดแล้วมันเดือดแล้ว อ่ะโอเค ทีนี้ มันมี วางอีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งให้มันเดือดผุดๆให้มันเดือดผุดๆนะฮะ เห็นนะครับ นี่นี่คือข้อดีการใช้ไม้ <laughs> หรือถ้าเกิดว่าท่านไม่ใช้งานใช้ของเดิมมันจะมีหูใช่ป่ะแล้วก็ ใส่กาแฟเสร็จสับเรียบร้อยหมุนข้าวเสร็จสับเรียบร้อยเราไปตั้งบนเตาอีกสักครั้งหนึ่งได้เหมือนกัน นะครับเอาแบบนั้นก็ได้คือต้องการเพิ่มความร้อนให้มันอีกทีหนึ่งนะครับ เลี้ยงไว้ไม่ให้มันดับ <laughs> กับกับจอหน้าจอโทรศัพท์นั่นแหละนะครับ ให้มันเดือดผุดๆเลยนะ เพราะว่าพอเราไปปั๊มลมเนี่ยอัดลมเข้าไปเนี่ย ความร้อนมันจะ drop ลงนะครับแล้วกว่าจะเสร็จนะมันต้องแบบเออเออหลายครั้งอ่ะนะเดี๋ยวเราดู เราดูทริคนี้ เร่งไฟหน่อย เพราะมันเดือดก็คือร้อยองศา แต่เวลาท่าน ใส่ในปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ต้องให้มันเดือดนะเอาแค่ว่ามันร้อนเพราะว่าเราปิดปั๊บเนี่ยมันก็ร้อนร้อนร้อนกว่าอยู่แล้วตอนนี้ผมเปิดข้างล่างเดือดแล้วนะครับ เดือดแล้ว <laughs> อ่าโอเคเดือดแล้วนะครับเดือดแล้วนะครับ ปึ๊บ น้ำเดือดแล้ว เอาให้ดีเอาให้ดีนั่นพอมันเดือดนะเอาไม่ทันนะนะ เดี๋ยวนะ ให้ลงตัวนะมันไม่ลงตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ร้อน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  ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ตัวนี้ผมต้นแบบนะตัวต้นแบบก็โอเคตัวต้นแบบนะ มันเข้าไป อืม เรียบร้อย ทีนี้ก็ มันควรจะฟางสูงหน่อยไหม ไปก่อนฮะเราไปก่อน อ่าโอเคเรียบร้อยบิสมิลลาห์ safety valve ลั่นเลยเหรอ ตรงนี้นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม ขึ้นสวยนะ มีแอบมีแอบรั่วนะ <laughs> มีแอบรั่วแต่สวยอะ มันต้องแบบยาวๆอะ มีรั่วนิดนึงนะ โอเค ไม่ work เท่าไหร่ไม่ work เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปดูกันใหม่ เอ น้ำยังมีอยู่ ยังไม่สวยเท่าไหร่นะเนี่ยผมคิดว่านะอาจจะบดละเอียดไปหน่อยนะเดี๋ยวปรับใหม่เพื่อครั้งต่อไปนะครับ ปุ๊บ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 ให้มันไหล smooth หน่อยให้มันไหล smooth หน่อย เอาค่อยว่ากันนะครับค่อยว่ากัน ค่อยว่ากันใหม่ อ่ะเบื้องต้นได้แบบนี้ เอาให้ดูกันเบื้องต้นกัน ค่อยไปอัปเดตก็เลยอะไรดูใหม่ว่า เมื่อกี้มันรั่วด้วยนะมันรั่วด้วยนี่มันมีรั่วตรงนี้นะครับ โอเค ก็ติดตามผลงานได้บน Facebook นะครับมีไลฟ์สดมีอะไรตลอดเลยนะครับ แค่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ